สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม 2566 มานำเสนอครับ ผู้ล้มระบบยุติธรรม ขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัวจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก ไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำได้ เช่นบ้านเป็นต้น คำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยแทนที่จำเลยจะถูกคุมขังในเรือนจำ แต่กรมราชทัณฑ์สามารถส่งตัวไปคุมขังในบ้านก็ได้ ดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยจึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป รวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงานนับสิบนับร้อยคน เพื่อให้ผู้กระทำความผิดได้รับการลงโทษก็ต้องเหนื่อยเปล่าโดยไม่มีผลใดๆเลย นายชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา อ่านปุ๊บเกิดคำถามตามมาปั๊บ ก้าวไกลพยายามล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ทักษิณล้มล้างสถาบันยุติธรรม แล้วใครล่ะจะล้มล้างสถาบันนิติบัญญัติ ข้อนี้ฝ่ายที่จะตอบได้ตรงตัวที่สุดคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ในประเด็นสถาบันยุติธรรมนั้นในเสียงวิพากษ์หมายถึงยุติธรรมต้นน้ำกลางน้ำไม่ได้หมายความรวมถึงศาลยุติธรรม โปรดเข้าใจกันให้ชัดตามนี้ทำไมจึงเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้คำตอบคือด้วยคุณูปการนักโทษเทวดาณสวรรค์ชั้น 14 จึงเกิดอานิสงส์เผื่อแผ่ไปถึงนักโทษทุกคนโดยปริยาย เพราะนักโทษชั้น 14 คนเดียว รัฐบาลเพื่อไทยจึงใช้อำนาจปลุกเสกระเบียบราชทัณฑ์ให้มีฤทธานุภาพเหนือคำพิพากษาศาล กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดตอนนี้ตำรวจอัยการศาลแทบไม่มีความหมาย เพราะพอถึงคุกราชทัณฑ์มีอำนาจปล่อยได้ ตำรวจจับผู้ร้ายให้ตายอัยการตรวจสำนวนให้ตาแฉะศาลหลังขดหลังแข็งกับเอกสารนับหมื่นนับแสนแผ่น ก่อนจะมีแต่ละคำพิพากษาออกมาได้ คนต้องโทษจำต่อจากนี้กลายเป็นปลาเจียนชั้นดีบนโต๊ะอาหารราชทัณฑ์ไปแล้ว เข้าคุกเป็นนักโทษปั๊บไม่มีเงิน ไม่มีบารมีก็กินยากอยู่ลำบาก นอนดมถังขี้ขีดข้างฝาเคล้าน้ำตานับวันติดไปเถอะ แต่ถ้าพร้อมเพลย์สักเดือนละ 3-4 แสน ระดับ 5 ดาวยังไงก็อย่างนั้น กินหรูอยู่สบายถ่ายสะดวก เลื่อนชั้นปลูดปลาดแป๊บเดียวเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม อยู่ในคุกเพลินๆอ้าวเข้าเกณฑ์พ้นโทษลดโทษพักโทษเสียแล้ว นั่นแค่ชั้นอีโคนะ คุกตอนนี้มีชั้น First Class บริการด้วย เตรียมกันมาตั้งแต่สมัยสมศักดิ์เรียงหินเป็นรัฐมนตรียุติธรรม เพื่อรองรับการกลับของนักโทษทักษิณโดยเฉพาะ ออกระเบียบว่าด้วยราชทัณฑ์เงื่อนกระตุกเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเงื่อนกระตุกกันไหม เหมือนอวนหรือแหลากจับปลา พอสาวขึ้นเรือไม่ต้องเสียเวลาปลดปลาทีละตัวจากอวน ดึงเงื่อนกระตุกที่รัดตีนแหทีเดียว ปลาทั้งหมดก็พรวดลงท้องเรือ นักโทษตอนนี้ติดมากติดน้อยไม่มีความหมาย เพราะกรมราชทัณฑ์ใหญ่สุดในปัตตภีแค่ระเบียบกรมยังใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ ใหญ่กว่ากฎหมายอาญา ทั้งเหนือศาลเหนือคำพิพากษา ทั้งลบล้างคำพิพากษาได้ทั้งหมด ต่อให้โทษจำตลอดชีวิต ขึ้นลิฟต์ราชทัณฑ์แก้ขวยสักระยะ แป๊บเดียวก็เข้าเกณฑ์ ลดแลกแจกแถม อภัยโทษ ลดโทษ พักโทษ ไม่นานด้วยราชทัณฑ์จัดให้ ก็ได้ออกไปคุมขังอยู่บนที่นอนนุ่มๆ กับเนื้อนิ่มๆที่บ้านแล้ว เนื้อกระดาษมีซาลาเปาฉันใด เหนือคำพิพากษาก็มีระเบียบราชทัณฑ์ฉันนั้น กรมราชทัณฑ์ยุครัฐบาลเพื่อไทย ระเบียบราชทัณฑ์สามารถล้างคำพิพากษาศาลได้ นับถือ นับถือ ระเบียบนี้ออกมา เขาอ้างว่าแก้ปัญหานักโทษล้นคุก ฟังดูเข้าท่า แต่เนื้อแท้แค่ใช้เป็นใบเบิกทางให้นักโทษทักษิณออกไปติดคุกจันทร์ส่องหล้านั่นแหละ หมาในคอกพอหลอกได้ แต่กับชาวบ้านทั้งหลาย เหิมเกริมเกินดีกรีกันขนาดนี้ ระวังฟองอากาศจะเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดรัฐบาล อะไรที่คิดว่ามันจะเกิดมักไม่เกิด ที่ไม่คิดนั่นแหละมันจะเกิด และทุกครั้งมันก็แบบนั้น เพื่อไทยกับก้าวไกลถึงไม่บอกทุกคนก็น่าจะรู้ ว่ากำเนิดในรูทักษิณาธิปไตยด้วยกันทำเป็นสะแองค้านด่าทุกเรื่อง แต่กับเรื่องนักโทษเทวดามีหมาสีส้มสักตัวกล้าเห่าไหม นอกจากไม่เห่าแล้ว เมื่อวาน 13 ธันวาคม 66 ปิยบุตร ผู้นำจิตสันดานรุ่น 3 นิ้ว ม้วนหางมาในลีลาม้าน้ำว่า เมื่อกรมราชทัณฑ์ออกระเบียบฉบับนี้ขึ้นมา ก็ควรนำมาใช้ประโยชน์กำหนดให้ผู้ต้องขังในคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมือง ตั้งแต่พรบคอมพิวเตอร์ พรกสถานการณ์ฉุกเฉิน ปอาญามาตรา 116 ปอาญามาตรา 112 ถูกคุมขังในสถานที่อื่นแทนเรือนจำ สนุกละทีนี้ ทุกคนทัดเทียมกันทางกฎหมาย ฉะนั้น ถ้าทักษิณออกไปนอนบ้านได้ แล้วทำไมพวกสามนิ้วในคุก จะออกไปนอนบ้านบ้างไม่ได้ ทักษิณโทรมาสั่งงานตอนเช้า นายกเศรษฐาก็อย่าลืมถามเขาด้วยนะว่า จะให้ตอบแบบไหนที่จะไม่เสียแนวร่วม และเสียแผนแยกกันอยู่รวมกันล่มบ้านล่มเมืองตามเป้าหมายหลัก เปลี่ยนแผ่นดินทักษิณสถาปนานั่นน่ะ เอาไงก็ให้ชัดนะ เดี๋ยวจะเกิดแตกคอกันจริงๆมันจะเสียการใหญ่ เพราะตอนนี้ขบวนการสามนิ้วล้มเจ้าอยู่ในคุกหลายคน เมื่อวาน ไอรักชนกสสก้าวไกล ศาลสั่งจำคุก6 ปีไม่รอลงอาญาตามมาตรา 112 แต่ได้ประกันไปสู้ชั้นอุทธรณ์ จากหน่อแนวสสก้าวไกลอีกหลายคน อนาคตไม่ต่างรักชนก แต่ดูท่าทางชัยธวัฒน์หัวหน้าก้าวไกลซีเรียส ฉะนั้น รัฐบาลเพื่อไทยจะให้คำตอบก้าวไกลเขาได้ไหม ว่าเมื่อถึงที่สุด นักโทษทักษิณกับนักโทษคนก้าวไกล ต้องเป็นนักโทษที่เท่าเทียมกัน ภายใต้ระเบียบราชทัณฑ์ ลบล้างโทษจากคำพิพากษาศาลได้เหมือนเหมือนกัน ได้ยินวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสก้าวไกล พูดหลังศาลสั่งจำคุกนางสาวรักชนก6 ปีว่า กรณีนางสาวรัชนกทำให้เห็นถึงปัญหาของม.112 ได้อย่างชัดเจนอีกแล้วหวังว่าจะทำให้สังคมเห็นถึงปัญหาและความพยายามที่จะแก้ไขกฎหมายมาตราดังกล่าวของพรรคก้าวไกล ใช่เลยผมเห็นด้วย1,000,000%กฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี เห็นปัญหาชัดเจนเลยคุณวิโรจน์ ว่ารัชนกทำความผิด2กระทง ศาลสั่งลงโทษจำคุกกระทงละ3 ปีรวม6 ปี ตามบัญญัติมาตรา 112 กำหนดไว้ว่า ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี เมื่อดูพฤติกรรมแห่งการกระทำของรักชนกชัดเจนแล้ว สิ่งที่สังคมเห็นชัดคือ ควรจะติดคุกกระทงละ15 ปี2กระทงรวม30 ปีด้วยซ้ำ แต่ศาลท่านเมตตา ลงโทษต่ำสุดแค่กระทงละ3 ปี ผมว่ามันน้อยไปเนอะคุณวิโรจน์ว่าไหม แก้มาตรา 112 เลยคุณวิโรจน์ แก้เป็นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีถึง 15 ปี ถ้าแบบนี้ผมเชียร์ก้าวไกลสุดลิ่มทิ่มดากเลยพับผ่าเถอะ ปกตินะ เมื่อเป็นคำพิพากษาศาลออกมา สื่อจะนำเผยแพร่เพื่อให้คนได้รู้ว่าที่ศาลตัดสินลงโทษเท่านั้นเท่านี้ เพราะผู้นั้นทำความผิดอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อได้เข้าใจมูลความผิดครบถ้วน สู่การลงโทษตามกระบวนการกฎหมาย แต่กรณีของไอซ์ สส.ก้าวไกล แม้จากคำพิพากษาก็ตาม แต่การกระทำนั้นจาบจ้วงจงใจ ทั้งรุนแรงหยาบกร้านหยาบคายต่อสถาบัน เกินที่จะนำมาเผยแพร่ได้ สำหรับนายกตัวจริงที่สั่งราชการมาจากชั้น 14 ทุกวันนั้น รัฐบาลเพื่อไทยจะใช้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ลบล้างพระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษ ให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจากโทษจำคุก 8 ปี เหลือโทษจำคุกต่อไปอีก 1 ปีนั้น เพื่อไทยโดยราชทัณฑ์ จะให้ทักษิณออกไปนอนจันทร์ส่องหล้าแทนคุกก่อนครบ 1 ปีตามพระบรมราชโองการหรือไม่ ก็คอยดูกัน เพราะไม่แน่ ระหว่างราชทัณฑ์แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รวมทั้งรัฐบาล คงมีใครสักคนโชคดี จับได้เบอร์ 157 บ้างหรอก แต่ถ้าโชคร้าย ทักษิณออก คลื่นประชาชนก็ออก คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ